สวัสดีครับ วันนี้เคส JNA เป็นก้อนที่ใหญ่มากนะครับ อยู่ใน right nasal cavity แล้วก็ invade ไปที่ sphenoid nasopharynx ตัวก้อนเองก็อยู่ที่ PPF หรือ pterygopalatine fossa นะครับ invade ไปจนถึง infratemporal fossa แล้วก็ก่อนตรงบริเวณของ base of pterygoid process เริ่มเคสเนี่ยเราก็ ทำเป็น modified angle approach นะครับ จะเห็นตัว tumor อยู่ใน nasal cavity ด้านล่างเป็น nasal floor นะครับตอนนี้เราเปิดเข้าไปในบริเวณของ maxillary sinus ที่เห็นนั่นคือเป็น posterior wall ของตัว sinus นะครับ พอเราเปิดเห็นมุมกว้างของตัว sinus แล้วเนี่ยเราก็เอาบริเวณของ lateral nasal wall ออก เพื่อที่จะ approach เข้าไปยังตัว sphenopalatine foramen นะครับ พอเรา approach เข้าไปที่ตัว SPF ได้แล้วเราก็จัดการ ligate หรือว่า จี้ที่บริเวณของ sphenopalatine artery จากนั้นก็มาเอาตัว middle turbinate ออก แล้วก็ทำ posterior septectomy นะครับ จุดนี้ก็ใช้เป็นตัว coblator coblate ตัว mucosa ออกนะครับ แล้วก็ใช้เป็น Kerrison rongeur ตัดเอาตรงบริเวณของ posterior septum นะครับ จากนั้นก็กลับมา จี้ตรงขั้วจุดที่มันต่อระหว่างตรง ก้อนที่อยู่ใน nasal cavity และก้อนที่อยู่ในตัว PPF นะครับ ลักษณะคล้ายๆเป็นเหมือน dumbbell shape พอเราจัดการขั้วตรง SPF เสร็จเนี่ย ตอนแรกก็พยายามจะดันก้อนให้ ลงไปในปาก แต่ว่ามันติด ส่วนหนึ่งมันมาจากตรงบริเวณของ Rosenmuller fossa สุดท้ายก็ต้องยอมตัดก้อนออกมาประมาณครึ่งหนึ่ง เพื่อที่จะออกทางรูจมูกนะครับ เนื่องจากว่ามัน ไม่สามารถจะดันลงไปใน oropharynx ได้จริงๆ พอก้อนออกมาทางจมูกได้ส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยก็ ดันลงไปที่ตรงบริเวณช่องปากนะครับ หลังจากที่ cauterize แล้วก็ ablate ตรงบริเวณ Rosenmuller fossa ที่มันติดตอนแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ มุมนี้เราก็จะเห็นก้อนที่อยู่ในตรง sphenoid sinus นะครับเรา drill ตรงบริเวณ anterior wall ของ sphenoid sinus ลงมาจนเกือบถึง choana จากนั้นก็ค่อยๆนำก้อนที่อยู่ใน sphenoid ออกมาทั้งก้อนนะครับ มุมนี้จะเห็น nasopharynx เห็น adenoid ของคนไข้ ซึ่งคนไข้ยังอายุ 15 ปีนะครับ แล้วก็เห็น sphenoid sinus ด้านบน ด้านซ้ายก็จะเป็น ตรงบริเวณ PPF นะครับ ซึ่งเราเปิดเอาไว้ตอนที่เราจี้ sphenopalatine artery ตอนนี้เรากำลัง ligate ตรง internal maxillary artery นะครับด้วย surgical clip ก็จะเห็นก้อนส่วนที่ยังเหลืออยู่ที่อยู่ใน PPF ต่อไปยัง infratemporal fossa นะครับ จะเห็นเป็น temporalis muscle ซึ่งเป็นลายของ muscle ที่วิ่งจากบนลงล่าง นะครับ ตัว tumor อยู่ทางด้านหลังต่อตัว temporalis muscle ด้านบนสีขาวนั่นเป็น nerve 52 นะครับ จากนั้นเราก็พยายาม dissect เอา ตัว neurovascular bundle ที่อยู่หน้าต่อตัว tumor ออกเพื่อที่จะ expose ไปยังตัว tumor ตรงนี้เราพยายามจะ dissect เอาเนื้อส่วนที่ยังเหลืออยู่นะครับ ที่ยังเกาะอยู่กับตัว bone ให้หลุดออกมา พอ ก้อนค่อยๆหลุดออกมานะครับ ก็ dissect ออกมาจากตัว muscle โดยผู้ช่วยก็จะช่วยดึงก้อน มาทางด้าน medial บ้าง superior บ้าง superomedial บ้างนะครับ แล้วก็ เราก็ใช้ตัว คอมพิวเตอร์ค่อยๆ dissect มันออกมา จากนั้นเราก็ใช้เป็นตัว high speed drill drill บริเวณของ ตรง PPF นะครับ เพื่อ ป้องกันการเกิดขึ้นซ้ำของตัว tumor ในอนาคตนะครับ ก็ drill ไปจนถึงบริเวณของ จุดเดิมที่เคยเป็น Vidian Canal นะครับ ตรงบริเวณนี้คือตรงด้านหลังของตัว Pterygopalatine Fossa นะครับ ตรงนี้มาทาง ด้านค่อนข้างจะ inferior ตรงนี้เรา drill ไปที่ ตรงบริเวณของ Vidian Canal เดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้มองไม่เห็น nerve แล้วนะฮะ บางส่วนก็โดน invade โดย tumor ตรงบริเวณนี้แล้วก็พยายามจะ drill เพื่อให้เนื้อที่อาจจะหลงเหลืออยู่ได้หลุดออกมานะครับ ผู้ช่วยก็จะคอยดูดเลือดแล้วก็ บางส่วนก็จะ ช่วย irrigate น้ำเพื่อไม่ให้bone dust มันบัง field นะครับ พอเรา drill เรียบร้อยนะครับ ภาพที่เห็น ก็จะเห็นเป็น bone นะครับ เห็นเป็นเนื้อทิชชูบางส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่ใน PPF ที่เราอาจจะ ยังเอาออกไม่หมดในตอนแรกนะครับ ก็ใช้เป็นตัว coblator นะครับ ค่อยๆ ablate ตัวทิชชูที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ออกจากตัว bone บางส่วนก็จะเห็นเป็น bone defect นะครับ ก็พอ ablate ไปก็จะเจอเป็น periosteum ตัวเส้นเลือดที่ ลอยอยู่ตรงบริเวณ PPF นั้นก็เป็น IMAX เดิมนะครับ พอเรา drill เสร็จ ใช้ Coblator ablate เสร็จนะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นด้านบนเนี่ยเป็น sphenoid sinus ซึ่งถูกเปิดเอาไว้โล่งแล้ว PPF โล่งนะครับ ส่วนที่เป็น nasopharynx นั้นก็จะเป็น adenoid นะครับ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ จากผมวิรัตและทีมงานอีกสองท่านคืออาจารย์ณัฐวัฒน์และก็คุณหมอณัฐพงศ์ครับ สวัสดีครับ